สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรรถพิญญาทองโกมล และคณะ วันนี้มานำเสนอบทความวิจัยการประชุมทางวิชาการ เรื่อง อิทธิพลของไฮโดรคอลลอยด์ต่อคุณภาพของเค้กกล้วยหอมปราศจากกลูเตนค่ะ ขอบเขตของเนื้อหา บทนำ วัตถุประสงค์ ปัจจัยที่ศึกษา วิธีการทดลอง ผลการทดลอง สรุปผลการทดลอง และเอกสารอ้างอิงค่ะ บทนำ เค้กกล้วยหอม เป็นผลิตภัณฑ์เบเกอรี่ที่นิยมบริโภคกันอย่างแพร่หลาย โดยส่วนใหญ่มักทำจากแป้งสาลี โดยแป้งสาลีจะประกอบไปด้วยโปรตีนกลูเตนที่ทำหน้าที่เกิดความยืดหยุ่นและจะส่งผลต่อโครงสร้างที่ดีในผลิตภัณฑ์เบเกอรี่ค่ะ แต่โปรตีนกลูเตนนะคะ อาจสร้างปัญหาให้กับผู้ป่วยที่ป่วยเป็นโรคซีลิแอกได้ค่ะ จะส่งผลต่อระบบภูมิคุ้มกันทำให้บริเวณลำไส้เล็กมีการดูดซึมสารอาหารที่ผิดปกติ และทำให้มีอาการท้องร่วง น้ำหนักลดลง และเหนื่อยง่ายค่ะ ดังนั้นจึงได้มีการใช้แป้งปราศจากกลูเตน ได้แก่ แป้งข้าวเจ้าเพื่อทดแทนแป้งสาลีในผลิตภัณฑ์เค้กกล้วยหอม และทั้งนี้เพื่อปรับปรุงคุณภาพของเค้กกล้วยหอมปราศจากกลูเตน จึงได้ศึกษาอิทธิพลของการเติมไฮโดรคอลลอยด์ ได้แก่ แซนแทนกัม ไฮดรอกซีโพรพิเมทิลเซลลูโลส คาราจีแนน กัวกัม เพคติน และอัลจิเนต ที่ระดับ 1% ของน้ำหนักแป้งค่ะ วัตถุประสงค์ เพื่อศึกษาอิทธิพลของไฮโดรคอลลอยด์ 6 ชนิด ได้แก่ แซนแทนกัม ไฮดรอกซีโพรพิเมทิลเซลลูโลส คาราจีแนน กัวกัม เพคติน และอัลจิเนต ต่อคุณภาพของเค้กกล้วยหอมปราศจากกลูเตนค่ะ ปัจจัยที่ศึกษานะคะ ตัวอย่างควบคุมค่ะ คือตัวอย่างที่ไม่เติมไฮโดรคอลลอยด์นะคะ และอีก 6 ตัวอย่างคือตัวอย่างที่เติมไฮโดรคอลลอยด์ ได้แก่ แซนแทนกัม HPMC คาราจีแนน กัวกัม เพคติน และอัลจิเนตค่ะ วิธีการทดลองนะคะ วัตถุดิบค่ะจะมีดังนี้ แป้งข้าวเจ้า น้ำตาลทราย เกลือป่น น้ำมันรำข้าว กล้วยหอมทองสุก กรดซิตริก ไฮโดรคอลลอยด์ ไข่ไก่สด เบกกิ้งโซดา ผงฟู และกลิ่นกล้วยค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ นำไข่ไก่ น้ำตาลทรายขาว และเกลือป่น ใส่ในหม้อปั่นผสมด้วยเครื่องคิทเช่นเอท โดยใช้หัวผสมตะกร้อ ตีปั่นผสมกันเป็นเวลา 8 นาที แล้วเติมส่วนผสมแห้งที่ร่อนไว้แล้วนะคะ ได้แก่ แป้งข้าวเจ้า เบกกิ้งโซดา ผงฟู และไฮโดรคอลลอยด์ ลงไปตีให้เข้ากันเป็นเวลา 1 นาทีค่ะ จากนั้นเติมน้ำมันรำข้าว ตีผสมเป็นเวลาอีก 2 นาที และเติมกล้วยหอมทองสุก โดยกล้วยหอมทองสุกนะคะ เราจะบดละเอียดผสมกับกรดซิตริกเอาไว้ แล้วก็เติมลงไปนะคะ จากนั้นปั่นตีผสมกันเป็นเวลาอีก 1 นาที และเติมกลิ่นกล้วย ปั่นตีผสมอีกเป็นเวลา 30 วินาทีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เทใส่พิมพ์แล้วนำเข้าตู้อบที่อุณหภูมิ 170 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 30 นาที เมื่อครบเวลาแล้วนำเค้กกล้วยหอมที่อบเสร็จแล้วนะคะ มาตั้งทิ้งไว้ให้เย็นที่อุณหภูมิห้องเป็นเวลา 45 นาที ก่อนนำไปวิเคราะห์คุณภาพค่ะ การวิเคราะห์คุณภาพนะคะ เราจะวัดค่าความสูงโดยวัดจากจุดกึ่งกลางของเค้กกล้วยหอม ด้วยเวอร์เนียร์ดิจิตอล วัดปริมาตรจำเพาะโดยวิธีการแทนที่งา วัดค่า AW ค่าปริมาณความชื้น วัดค่าสี และวัดค่าเนื้อสัมผัสค่ะ ผลการทดลองนะคะ ในตารางที่ 1 ค่ะ ในด้านความสูงนะคะ สูตรที่เติมแซนแทนกัมมีความสูงมากที่สุด เท่ากับ 67.27 มิลลิเมตรค่ะ ก็คือที่ไฮไลท์สีฟ้านะคะ ซึ่งบ่งบอกได้ว่าโครงสร้างของเนื้อเค้กสูตรที่เติมแซนแทนกัมนี้จะมีความฟูค่ะ ส่วนปริมาตรจำเพาะนะคะ พบว่าเมื่อเติมไฮโดรคอลลอยด์ส่งผลทำให้ปริมาตรจำเพาะมีแนวโน้มสูงขึ้น เมื่อเทียบกับสูตรควบคุม เนื่องจากไฮโดรคอลลอยด์นะคะ สามารถกักเก็บก๊าซได้ดี ส่งผลทำให้เนื้อสัมผัสของเค้กมีรูพรุนมากค่ะ ส่วนค่า AW และค่าความชื้น เมื่อเติมไฮโดรคอลลอยด์แล้วนะคะทำให้ส่งผลต่อค่า AW และค่าความชื้นเพิ่มสูงขึ้น เนื่องจากไฮโดรคอลลอยด์มีคุณสมบัติในการดูดซับน้ำ จึงทำให้ค่า AW และค่าความชื้นสูงกว่าสูตรควบคุมค่ะ ถัดไปนะคะ อันนี้เป็นภาพของเค้กกล้วยหอมปราศจากกลูเตนที่เติมไฮโดรคอลลอยด์แต่ละชนิดค่ะ ถัดไปค่ะ ตารางที่ 2 นะคะ แสดงค่าสีของเนื้อเค้กกล้วยหอมปราศจากกลูเตนค่ะ พบว่าเมื่อเติมไฮโดรคอลลอยด์ส่งผลต่อค่า L star หรือค่าความสว่างทำให้มีค่าความสว่างลดลงเมื่อเทียบกับสูตรควบคุม ค่า A star ค่าความเป็นสีแดง พบว่าสูตร HPMC นะคะ มีค่ามากที่สุด ส่วนค่า B star ค่าความเป็นสีเหลือง พบว่าสูตรที่ใส่คาราจีแนนมีค่าความเป็นสีเหลืองมากที่สุดค่ะ ส่วนค่าเดลต้า E นะคะ เป็นค่าที่บ่งบอกว่าค่าสีของสูตรที่ใส่ไฮโดรคอลลอยด์แตกต่างจากสูตรควบคุมมากน้อยเพียงใด โดยที่ในไฮไลท์สีฟ้านะคะ จะเห็นได้ว่าสูตรที่ใส่คาราจีแนนมีค่าเดลต้า E สูงสุดคือ 4.19 รองลงมาคือสูตรที่ใส่ HPMC มีค่าเดลต้า E 3.88 และสูตรที่ใส่แซนแทนกัมมีค่าเดลต้า E 3.31 ค่ะ จึงบ่งบอกได้ว่า 3 สูตรนี้นะคะ มีค่าสีที่แตกต่างจากสูตรควบคุมค่ะ ส่วนสูตรที่ใส่กัวกัม เพคติน และอาจิเนต พบว่ามีค่าสีที่ไม่แตกต่างจากสูตรควบคุมค่ะ ถัดไปนะคะ ตารางที่ 3 ค่ะ แสดงค่าเนื้อสัมผัสของเค้กกล้วยหอมปราศจากกลูเตน จากตารางจะเห็นได้ว่าสูตรที่ใส่แซนแทนกัมนะคะ มีค่า springiness cohesiveness gumminess และ chewisness เพิ่มสูงขึ้น โดยเฉพาะค่า firmness มีค่าสูงมากที่สุดอยู่ที่ 621.24 กรัม จึงส่งผลทำให้เค้กมีความแน่นเนื้อ ไม่ร่วนจับตัวกันและคงรูปได้ดีค่ะ เนื่องจากแซนแทนกัมนะคะ มีความสามารถในการสร้างโครงสร้างเจลที่แข็งแรง กักเก็บน้ำและกักเก็บอากาศได้ดี จึงช่วยยึดประสานส่วนผสมในแป้งให้เกาะกันแน่น จึงส่งผลทำให้เค้กมีความแน่นเนื้อและไม่ร่วนซุยค่ะ สรุปผลการทดลองนะคะ การเติมไฮโดรคอลลอยด์ 6 ชนิด ได้แก่ แซนแทนกัม ไฮดรอกซีโพรพิเมทิลเซลลูโลส คาราจีแนน กัวกัม เพคติน และอาจิเนต ในเค้กกล้วยหอมปราศจากกลูเตน ทำให้ปริมาตรจำเพาะและปริมาณความชื้น มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นเมื่อเทียบกับตัวอย่างควบคุม ส่วนค่าความแน่นเนื้อหรือ firmness นะคะ ของเค้กกล้วยหอมปราศจากกลูเตนที่เติมแซนแทนกัม จะมีค่าสูงที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ